สวัสดีครับ ผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นไฟถอยรถยนต์ แอล อี ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชิปแสงสีขาวนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี รอบด้านนะครับ นี่ครับ เป็นขั้วเขี้ยวขั้วบิดนะครับขั้วตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ สามารถใส่กับโคมไฟของรถยนต์แล้วใช้งานได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใส่กับโคมไฟของรถยนต์ให้ชมนะครับ สามารถใส่แทนที่หลอดเดิมได้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแสงไฟสีขาวแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนคืนจะพามาชมความสว่างของแสงไฟของหลอดไฟชุดนี้กันอีกครั้งนะครับ พามาชมความสว่างของแสงไฟในตอนกลางคืนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับสินค้าชุดนี้จะจำหน่ายเป็นคู่นะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างสั่งซื้อได้เลยครับผมพร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับผม